อ่าสำหรับเจ้า Volvo เอ็กซ์ ซี หกสิบ นะคะ ปัญหา Daylight เหลืองไหม้ ถ้าพี่ๆอยากจบเข้ามาจัดที่ DK เท่านั้น ทำแล้วไม่กลับมาเหลืองไหม้ ใช้งานได้ยาวๆนะจ๊ะ ส่งมอบบรรยากาศช่วงเย็นๆกับเจ้า Volvo เอ็กซ์ ซี หกสิบ นะคะ ซึ่ง ที่ DK เนี่ยหนูว่า เอ็กซ์ ซี หกสิบ นี่เยอะสุดแล้วนะคะ พี่ๆลอง search ดูนะคะ Daylight เอ็กซ์ ซี หกสิบ หนูว่า DK ขึ้นอันดับต้นๆเลยทีเดียวนะคะ นะคะ แล้วก่อนส่งมอบนะคะ ก็จะพามาชมงานนิดนึงพี่ตูนนะคะ พามาชมว่างานที่ DK เนี่ยหลังจากอัปเกรดเสร็จเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ให้ดูหลังจากอัปเกรดนะคะ ตัว Daylight น้องนะคะ ก็จะกลับมาขาวนะคะ ใช้งานได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสียเงินแล้ว ถ้าทำแล้วจบถือว่าดี แต่ถ้ากรณีที่เข้าไปร้านที่เขาไม่ชำนาญ หนึ่งคือขอบโคมเยิน สองคือทำแล้วไม่จบ และมีปัญหาไฟโชว์ onboard ไฟเปิดทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีไฟโชว์ onboard หลังจากที่อัปเกรดไปจากทาง DK เรานะจ๊ะ ไฟก็ไม่โชว์ ขอบโคมก็สวยกริบเหมือนเดิม และ Daylight ก็กลับมาใช้งานได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่สำคัญที่น้องข้าวหอมย้ำเลยคือทำแล้วไม่กลับมาเหลืองไหม้ใช้งานได้ยาวๆนะคะสำหรับพี่ๆที่ใช้รถเจ้า Volvo อยู่อยากอัปเกรดชุดไฟ Daylight ให้ดูสวยขึ้นสว่างขึ้นและใช้งานได้จริงๆนะคะ สอบถามนะคะ โทรหาป๋าเดียเขาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สี่ ห้า เจ็ด สี่ ห้า เจ็ด สี่ นะคะ ย้ำนะคะว่าต้องเบอร์ป๋าเดียเบอร์เดียวเท่านั้น หรือติดต่อหาป๋าเดียไม่ติดนะคะ เข้ามาพบกับน้องข้าวหอมได้ที่ DK สาขากาญจนาภิเษกซอยเก้านะคะ เข้ามาสอบถามข้อมูลก่อนได้ ไม่ซื้อไม่ว่ากัน เก็บข้อมูลไปเยอะๆ ให้มั่นใจ แล้วค่อยเข้าใช้บริการณร้านนั้น ซึ่งอยากทำเกี่ยวกับระบบไฟ หาร้านที่ชำนาญเรื่องระบบไฟโดยตรงจะดีกว่า และเช็คโปรไฟล์ร้านนิดนึงก่อนที่จะเสียตังค์ คือเช็คไว้เยอะๆอ่ะพี่ๆ อย่ารีบร้อนนะคะ คืออยากให้เสียเงินแล้วทำแล้วจบอย่างเงี้ย ก็ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็เช็คข้อมูลให้ดีด้วยนะคะ ก็สำหรับเคสนี้นะคะ ก็เรียบร้อยนะจ๊ะ รอแล้วกลับบ้านได้นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้พร้อมส่งมอบแล้วเจอน้องหอมเคสหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะโอเค